ปลา ปลา
เอา ซาชิมิท้องปลา
ขมแฮง
เป็นไงครับอาการครับ
เป็นไงครับ
มันก็คือแอลกอฮอล์ใส่ว่ะ
ดีก็สิขมตั๊วครูบา
ขมเป็นยาเนาะ
มันลมขมเป็นยา
มันเป็นยา มันเป็นยา
มาแล้วครับ ปลาอีก่ำครับ นี่ มองตรงครับ อึ๊บ ขึ้นเรือ ขึ้นเรือ ให้อีก่ำน้อย อ้าว มันหมานครับ กำลังเห็นแต้มแรกครับ เฮ็ดหยังนี่ครับ
ก้อยปลาอีก่ำ
ปลาอีก่ำ
ปลาเชฟจอนดื้อเอามา ถืกมอง 14 เซนเพิ่นว่า
สั่งไว้เมื่อคืนบ่
สั่งไว้เมื่อคืน ได้การเลย
ว่าอยากกินก้อยปลา
ก้อยปลา
มื้อนี้ก็ได้เลย
ได้เลย สดๆ เลย หนังมันบ่ถอด
ฮะ
ถอดหนังมันอยู่
บ่ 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 เหมือนเป็ด <laughs> เออ ลาบปลากินแลงครับมื้อนี้ ปลาอีก่ำ ปลาอีก่ำแม่น้ำมูลครับ
แม่น้ำมูล งานกำลังมัน
ข้าวใหม่ปลามันแล้วพี่น้องเอ้ย ยามนี้ มาเด้อครับ เอฟซี ข้าวแลงนำกัน เดี๋ยวสิไปหาผักขาครับ
เฮ็ดหยังล่ะนาง มึงโทรศัพท์บ่
อ๋อ ตัวนี้ก็ซี่โครงมันต้มครับ ต้มซดน้ำมันฮ้อน
เขาส่งไปขายอยู่ไสเนี่ย นอกจากวันพุธ
จังหวะเจ้านี่
ไอ้ห้วยขะยูง คือจอดอยู่หั่นทุกมื้อ
วิธีการแล่เนื้อของบุตรทีโอเอ
โอ้ย เคียงเลย เคียงไว้ บิน ตอนค่ำ
โอ้ย ใส่ในกำ
ซาซิมิครับ เออ ทหารกำลังปนใหม่ครับ
อร่อยเฉย
เออ
ขมปิด
อย่านิ่งนะ อย่านิ่ง อย่านิ่ง อย่านิ่ง
อย่าบอก
ขมปิด
ขมครับ นี่เลยครับ อากาศนี่
ขมแต่บ่กล้าคายนะ
แจ่วบี
สองดอก เข้าถืกได้ดอกแล้วบ่ได้ใส่หยังเลย
เคี่ยวไปแล้วนะ
อ้าว นี่หม้อต้มครับ
ติดคอเลย
แกงทหารจบใหม่ครับ กินแจ่วบี
มีปลาของเขาปะ ปลาอีก่ำ
บรรยากาศทีมงานเชฟบ้านป่าเฮา
คนมักซอย
ซอยได้แต่ผักนะฮะ
ซอยไผบ่ได้ดอก
ลวกจิ้มมาไอ้ตัวนี้ เอาจัด
แจ่วบี
แจ่วบี เพื่อ ขมก็เอาน้ำลงสองเทื่อยังขม พ่อ
บอกแล้วอย่าหาวก็บีปลาอีก่ำ
ขมแม่ง
ฮะ
ขมขม
มาหาในเฮือนไอ้แบงค์
เก็บผักขะแยงไว้เนี่ย อยู่หน้าเฮือนไอ้ยายม่วนน่ะ จักสี่ห้าต้น
ใส่ผักกะแยงครับ ผักกะแยงปลูก
มาหาแน่เฮือนไอ้แบงค์ เฮือนไอ้วุฒิ
ผักกะแยงวะ
ผักกะแยง เอาผักกะแยงใส่หวาน
ปลูกเองเนาะ
ปลูกเองเลย
ธรรมชาติเลย โอ้ คืองามแท้
นี่ ใส่เลย เฮ้ย
งามเนาะ
งาม เออ ปลูกเองขี้ไก่เบิดคอกหนึ่งเลยนะ
โอ้ อันนี้ก็งามตัวเดียว
มีอยู่บ่ ผักกะแยงมีอยู่บ่
ฮะ
อ๋อ ไอ้กำลังมาครับ ไอ้ติ๊กหน่อยรถไถทิ้งครับ
อันนี้คืออยู่
จุ จุ
ปลาอีหยังนี่
ปลาอีก่ำ
จุท้องปลา อ่านว่าแจ่ว แจ่วขมตายเบาเหลืองนี่
แต่ขมมัน ของขมมันหวานไหม ขมเบียน นี่ปลาปะ
บีปลาเจียว
ขึ้นหนาแล้วอะไร
โอ้ สมหุ่งมัน มื้อบักกำซื้อมาแซ่บๆ เนาะ
ยังช่างโจครับ เดี๋ยวช่างโจมา เดี๋ยวช่างโจกินนี่ครับ แจ่วขมครับ
ต้องกินเบิดเนี่ย
เอา ช่างโจมาแล้วครับ เอามา กินข้าวนำกัน ไอ้
ช่างโจอะไรเทียมดีเยี่ยมเรื่องราคา
ฉายานี่บ่ได้
ไอ้เนี่ยเอียงขึ้นใหญ่แท้
มึงบ่ถอนออกหมด
เอา ช่างโจคำที่สองครับ
เดี๋ยวก่อน
แจ่วขมครับ
ปลา ปลา
เอา
ซาซิมิท้องปลา
ขมเนี่ย
เป็นไงครับอาการครับ
เป็นไงครับ
มันก็คือแอลกอฮอล์ใส่ว่ะ
ดีก็สิขมตัวครูบา
สุกแล้วครับ อันนี้ปรุงได้ เอา มื้อนี้เชฟจอนพักครับ
ให้เชฟใหญ่มาเฮ็ดบ่
แล้วก็ปรุงไว้ให้แล้วละ ลาบปลา ไปครับ กินข้าวแลงกันครับ พริกใส่อีกวะ นี่ไหน
แม่น
ยุงบ่ โอ้ย ยุงบ่ ยุงมากัดไอ้นะ กัดไอ้
เอา อร่อยเฉยครับ ไปกินข้าวแลงกันบาดนี้ เอา ตักไปให้แม่เฒ่าเจ้าแน่ เคยบ้านหนองบัวครับ
หนองบัว เฮ็ด เฮ็ดลูก
เอา เรียบร้อยแล้วครับ
หลายอย่างเว้ย
มา มากินข้าวนำกัน เอฟซีทั้งหลาย
เด้อ เด้อ ผักสดๆ จากสวน
ทีมงาน นี่นะครับ วิถีชีวิตอยู่บ้านเฮา ยังเว้นก็ไปเฮ็ดเวียกไผเวียกมันครับ
พบ
ยามมื้อแลงก็
พร้อมกัน
รวมตัวกันเอิ้นกันมากินข้าวครับ
ปาร์ตี้
วิถีชีวิตเชฟบ้านป่าเฮา
ปกติเราก็จะกินข้าว แต่ว่าคนเราเอิ้นปาร์ตี้
อันนี้เขา
แม่งเราร้ายแห่งเขา
เอิ้นกันมากินข้าวครับนี่
ให้โจรเหรอ โจร
พระเจ้าไว้
เอาแจ่วขมออกไปซะเขาละ เดี๋ยว มันสิลงไปจำนะนี่ก็ลาบปลาครับ
ผมเป็นยา
ลาบปลาอีก่ำครับ นี่ต้มครับ
แตะหน่อยๆ นึงดิ
เจ้าจ้อยเราทีบ่
งานตัวดีบอย
เออ เหี่ยวว่ะ
เขาก็กินจานเดียวกันเนาะ
จานเดียวกัน
นี่ค่อยหักแพงแย่งกัน
เพราะก็กินน้ำข้างทางนะ
บ้านเฮาฮักแพงแย่งกัน
ทีมงานเชฟบ้านป่า
เอาท่าต้มปลา
สดน้ำให้มันแบบมีเสียง มีเสียงนะ
เอาเชียว
เอาเนี่ยโจ้
มันสิสมัคร ลองมึง
เออ เนื้อปลา
อ๋อ ต้ม
เกลือปล่อย
หยาบอ่ะ
บ่กรอบบ่กรึบเลย
เอา
เป็นจังได๋ล่ะ
ยังได
มีแห้ง มีแห้งพอ
มันก็โดนน้ำเลยทาง
เก็บส่งเลย
เอา ทีมจางก็สิกินข้าวเด้อบัดนี้ FC
เดี๋ยวกินทายอยู่หั่นนะ
ใช่มาก